เก๋ไก๋สไลเดอร์เผยสถานะรักครั้งใหม่ ก่อนลั่นตอนนี้ไม่เครียดคอมเมนต์ดราม่าแล้ว เก๋ไก๋สไลเดอร์นางเอกสาวและยูทูบเบอร์ชื่อดัง ที่วันนี้มาพูดคุยในรายการวอดอวอแวร์พร้อมเผยชอบสิ่งที่ทำอยู่ในตอนนี้ และกำลังอยู่ในช่วงตกหลุมรัก ตอนนี้ไม่เครียดเรื่องดราม่าคอมเมนต์อีกต่อไปแล้ว เราคุยกันนั้นเก๋ไก๋ยังเป็นแค่ยูทูบเบอร์แต่วันนี้คุณเป็นทุกอย่างเลย ศิลปินดาราไม่เป็นอะไรบ้างดีกว่า เก๋ไก๋เป็นแฟนหัวเราะ ตอนนี้ชอบอะไรบ้าง เก๋ไก๋ชอบสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ค่ะ เล่นละครแล้วก็มีเพลง มีงานให้เราทำ เพราะตอนนี้เก๋ไก๋บอกพี่วูดดี้ว่าค่อนข้างที่จะหลงทางนิดนึง ว่าชีวิตจะไปยังไงต่อ แต่ตอนนั้นค้นพบหรือยังว่าชอบอะไร เก๋ไก๋ ถ้าถามว่าค้นพบหรือยัง มันค้นพบเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นอันนั้นอยู่ในช่วงนั้นตอนนั้น ณ ตอนนี้ แต่เหมือนแบบพอเราได้ทำมันดี ที่วันนี้เราได้ทำในช่วงเวลาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าเราโตไปมากกว่านี้ เราจะได้ทำไหม ก็เลยคิดว่าแบบนี้ก็ดีแล้วที่ได้ทำ บางอย่างเวลาย้อนกลับมาไม่รู้สึกเสียดาย ถ้ามีโอกาสเราก็ต้องลองทำดู ตอนนี้ยังเครียดอยู่ไหมเวลาโดนคอมเมนต์ เก๋ไก๋ไม่ค่อยแล้วค่ะ ตั้งแต่ไปออกรายการวูดดี้ของพี่วูดดี้ก็รู้สึกว่าเวลาแบบที่พี่เขาบอกคือหนูไม่รู้นะว่าพี่รู้อนาคตได้อย่างไงว่ามันจะดีขึ้น เก๋ไก๋รู้ไหมว่าตัวเองเป็นคนที่สดใสมาก เลยคิดบวกตลอดเวลาเลย เก๋ไก๋ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงที่ตัวเองมีความสดใสพลังบวก รู้สึกว่าทุกคนเป็น เรามองคนอื่นๆ เขาก็เป็นความสดใสเหมือนกัน ไม่รู้ว่าพิเศษกว่าคนอื่นหรือเปล่า แต่ว่าเราเป็นปกติ มาจากเวลาเราชอบดูอะไรที่มันบันเทิง ไม่เครียด ไม่ซีเรียสแบบเนี้ย ชอบอะไรที่สนุกสนาน เวลาเราเจอเครียดๆเราก็จะปัดผ่าน หาอะไรบันเทิงดูอะไรที่บันเทิง เพราะเราอยากเป็นดารา อยากเป็นนักร้องหัวเราะ ก็ดูแต่บันเทิง แต่โสดมามีตกหลุมรักใครบ้างหรือยัง เก๋ไก๋ มีอยู่แล้ว เพราะว่าการทำงาน การออกมาใช้ชีวิตมันขับเคลื่อนด้วยความรักค่ะ เราต้องกระตุ้นเวลา เราทำอะไรให้ใคร แล้วเราจะรู้ แปลว่าคุณตกหลุมรักแล้วตอนนี้ เก๋ไก๋ ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวหัวเราะ เธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน จริงๆแล้วก่อนเข้าวงการก็มีเพลงที่ทำกับเพื่อนๆใช่ไหม เก๋ไก๋ใช่ค่ะ เพลงเรื่องของฉันทำกับเพื่อนๆ ตอนงานบอลช่องสามก็มาให้กำลังใจ ซึ่งเพื่อนๆที่มาก็คือทีมงานคุณภาพที่เราไปถ่ายคลิปไปทำอะไรรวมกัน เขามาเชียร์เพราะว่าเป็นวันสำคัญอะไรแบบนี้ เพื่อนเขาก็จะมาเพื่อที่จะ support